การต่อสาวนี่ คือแสดงว่า มันตกใจสาวบ่พ่อจั่งใดความหมาย มันคือหยังความหมายมันบ่ต่างกัน
นกป่ามันเข้ามาคล้ายๆกับว่ามันสิมาเห็นค้อนพะเนียดหรือว่าเฮาเฮ็ดอิหยังนี่มันสิจงแจ้งก่อเฮาขึ้นเอง
อืม
มันสิบ่กล้าเข้าไป
เอ้า
500แล้ว
เพิ่นไปสร้างพะเนียดนำบ่
ตาเด็ด แกมีทีมงานหลาย
บ่ว่าแล้วเนาะมีงานหลาย
แกเลยมีค้อนบนค้อนกลางค้อนล่าง
อยู่ตันก็มีแล้วตัวนึงอยู่นี่
เอาบักเสียงเม่นๆนี่ มันอ้างบ่ตาเด็ด
ใส่
บ่อ้างติตัวนี้
เอาบ่อ้างจักตัวจังวะ
โอ้
โอ้นกต่อ
ตัวนั้นแหบมาเสน่ห์
ยับออกมาหน่อยไก่กันมันสิจกตากันเลย จิกปั๊บไว้คือไก่
นกมันอยากออกอะเนาะ
คนบ่ออกมันเสียส่วนต่อก็บ่ต่อ
เว้ยเมื่อไรเดี๋ยวก็ไปเฮ็ดงานนั้นมื้อนี้ว่าจะไป
เนาะ แม่นอยู่ดอก
ก็บ่ได้ไป เดี๋ยวก็เฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังมีเรื่องทีมงานเฮ็ดบ้านน่ะ
เฮ็ดงานหยัง
เดี๋ยวบอกไปเราส่งรถมาไปแกนะให้เราไปเอ็น
ตัวไหน
ตาเด็ก
ตั้งน้ำแล้ว เงินตาเด็ดตั้งน้ำแล้ว
แม่น ฮะ
ตั้งน้ำแล้ว
เราปล่อยน้ำออกเลย
มันเอียงก็เฮาก็บอกว่าขยันขึ้นไปใส่ข้างตัวนี้ก็บอก
เล็บขาวลงให้นะเล็บขาวดับดำมานึง
ตัวใดอะ
นี่เล็บดำมานึง
เล็บขาวทั้งหมดแต่ว่าเล็บดำมัน
ทั้งหมดจังได
ที่นิ้วตัว
เล็บขาวหมดจังได
ข้างละสี่
ตัวนี้
มีเล็บดำมานึงอยู่ไง
ก็เรียกว่าอันข้างนึงขาวหมด
ซ้ำกับลงเรือน้อยรับบางใหญ่นั่นแหล้ว
บัดนี้ข้างนึงนี่ขาวสามดำหนึ่ง
เบา
โอ้เสียงดีครับตัวนี้ นี่หนึ่งกุกนะครับทุกท่านเป็นนกต่ออาชีพนะครับ
นั่นเห็นว่ามันสิจกกัน ซับตากันไว้คือไก่นี่
สนับปีก นกขาสั้นนะครับไม่ค่อยดิ้นนะนกอายุกรงหลายปานใดหรอครับยาย
อันนั้น แหบมหาเสน่ห์
อายุกงหลายปานใด
อายุกงประมาณปีกว่านี่แหละ เข้า 2 ปี
อืม ตัวนี้คืออีกตัวอาชีพหนึงเนาะครับเนี่ย
แมน สองตัวนี้แหละ
<laughs>
ตัวนั้นกำลังหัด
กุ๊กเดียวป่ะครับตัวนี้
สอง
สองกุ๊ก
กุก
เรียกลงกุ๊ก
ตัวนี้สองกุกห้อย
อืม
สองเต็ม สองเต็มเหียกุกเลี้ยงได้อยู่ติ
อยากได้อยากได้
โอ้ เอาเปลี่ยนมันเรื่องซะตาเด็ดไป
เป็นนกดาวเรืองนี่พอ
มันเป็นนกดาวเลี้ยงติ
แมน
โอ้
สองกุกเต็มนี้อย่าให้หลุด
เต็มเลยเหรอ
อืมหมานพร้อมตอน
เจ้าของเก่าเพิ่นว่าหมานอีหลีเนี่ย
ครับหมาน
มาอยู่น้ำเพิ่นข้าวเดียวได้สองตัวตัวเพิ่นก็บ่ตัวตาซักนั่น
ครับ สองกุกเลี่ยงลงกุกดาวเรือง
ขนาดพี่ไอ้แท้ๆเลย หัวไหม พี่ไอ้มาเอาได้เก่งครับตัวนี้ผมได้สองตัวแล้ว
เฮียหาเสน่ห์
เอามาใส่ตัว
สายันสัญญา
สนาม
ตัวนี้เป็นหนึ่งกุกนะครับทุกท่านลายสนับปีกสวยๆ
เอาเล็บขาวลงมาตรง
อ่ะชมตัวต่อไปครับ
เล็บขาวเป็นนกไม้สิ
แกอยู่ไสคือได้ว่าให้
นกปลานกปลา
ครับ
กันค่ะ
จะไปต่อกับเราอยู่
เออ
นกปลาจะเบิ่งเสือมันหยัง
ปิดดีครับ
เสือลายมัน ลายปีอะไรอย่างมันดีก็ซุมีอยู่
ครับ
เสือปีกอะ
นี่แหละครับ งาม
คิดกันตัว
แน่น
เบิ่งเสือปีกหลังมันเป็นหยัง
นกพันท่านได้ขึ้นสิได้
แผด
ตัวใด
มันขึ้นแล้วเอาไปต่อแล้ววันนี้มันมาลงตอนช่วงเกี่ยวเขานี่นะ
โอ้ยมือนั่นไปต่อกับมัน
เนี่ย มันลงเลย
มันเขามันว่าสัน
เขา ต่อในดอนสำเนียมันนำมาสั่นว่ามันสิได้พู้นแหล้ว แต่บักนั่นบ่โดดบ่ติงว่าเขามาเหียกมาคู่ใส่ไก่กันซื่อ
เป็นนกกุ๊กเดียวป่ะครับ
กุกเดียว
เอาหมู่บ้านคือบ่แอวปานใดมื้อนี้แอว
เล็บขาว ดำอยู่เล่มเดียวนะครับทุกท่าน
ไปแล้วกินเบียร์ไปแล้วคือแล้วไปอยู่คือบ่เป็นจังซี่
ขาวนอกนั้นขาวหมด ดำปีกสวยๆครับ
มีเปลี่ยนละทีใหม่โอ้ยมีเงินทอนบ่บุเอาไว้ก่อน
เสื้อหลังงามๆนี่ค่ะเคยเห็นนกตัวนี้นะเสื้อหลังงาม
คิดว่าบ่มีเงิน
เนาะ
ขาขาว
แมนเดี๋ยวเบิ่งหยังเสื้อหลังปีกมันน่ะ
โอ้ยบ่เห็นหู
ตัวมันงามเลยเนาะ
โตงามดี
บ่เห็นหู
ครับ
เบิ่งหยังเสื้อหลังปีกเป็นโอ้ยเป็นสั้นๆมาเห็นบ่ หุ่มดีบ่ได้เด้
ตัวไล่หยักมัน
แม่นลายหลังเห็นบ่
ตัวเยอะ
ปีก
อยู่เงี้ยตัว งามเพื่อนตัวชัดเลย หลังนี่ครบ
เห็นบ่เล็บขาวมาเด้อ
ครับดำมีเล็บเดียว
ดำเล็บเดียวนิ้วชี้ข้าง
เดี๋ยวต่ออยู่นี่ก็เล็บขาวหรอเดี๋ยวต่อ
ขวา แต่เพิ่นว่าฟังอยู่
เล็บขาว
เดี๋ยว
เมื่อได้กินเงี้ยมาตั้งแต่ย้ายของไป
ไม่ใช่ละ เดี๋ยวเสร็จโจรท่านว่า
เมาเงี้ยกินเมื่อวานมือนี่ขันโขกปวด
เอานี่พะเนียดคอดบนบ่ว่าซั่น เด้พะเนียดคอดบนล่ะโอ้ยมีอยู่หลังนึงแล้วเอามาเนาะขอ700ว่ะแต่ว่าเจ้าสิกายให้ผมเท่าใดวะ ห่างอยู่ห่างอยู่ในห่างเบิ่ง
สวยๆครับ
แต่ว่าไอ้เพิ่นเห็นเราลงเฟซเราตอนนกมันหมาเนาะน้อยพดเนาะ
จับโยกเบิ่งกับบ่ลั่น
เราได้เกียบคู่มือเนาะว่าตอนเราได้ออกเนาะ
มัน
ถอยออกให้เนี่ย
อยู่ตัน
บ่กินเขาวแล้วพุ่นล่ะถอยออกไว้ให้แน่
ขายยมทูตเจ็บป่ะ ขายยมทูตเจ็บเขาเอิ้น
จักหน่อยจักหน่อย
คันมันใกล้ตีตะกี้มันเคยมีแต่ขาแบบ
แม่นบ่
ขาขึ้นหู
บ้านเฮาเอิ้นคุณฮูติ
แต่ว่าตามองเอามาให้มันเป็นจังซี่เลยเด้
มองเอาให้บ่ครับ
แม่นตามองเอามาให้นี่ นี่ตัวนี้ก็ลายงามนี่
นกไม้บ่
ดอกไม้
อืม
ต่อมาบ่ได้ท่านใดพ่ออาทิตย์ ทีแรกเฮียก็ธรรมดาดิ
อยู่ตันคารม
ไปต่อได้ไหมไส
คู่ได้ไหม ฮะ เสียงไงอ่ะ
ต่อไหมไส
เสียงกลางนี่ต่ออยู่อัน นั้นเด้ อันคุก ป้ากุ้งเด้
โอ้ที่ว่า
ครับ
ได้มากกว่านั้น
อยู่ตัน
แมน
คารมเสียงกลางนะครับ
คุกหนึ่งที
หรือกันตัวนี้
โอ้ นกไม้คือหูนะ
ตัวนี้ขันอยู่ม้วนๆบ่แคะยังว่าพอได้มา
ครับนี่ ตัวไปต่อไปม่วนนั่นก็ได้มาจั่งซี้ล่ะป๊าดตัวใหญ่เลยนก แต่เลี้ยงนี่เนาะพ่อเนาะ
ตัวเนี้ย
ครับ
ตัวนี้เป็นตะเลี่ยง
ตัวใหญ่เนาะ
อืม นก
ตัวใหญ่อีก
นกมัน นกมันยืนงามแหมมัน
นกมัน
ขา
ยืนสวย
ยืนงามเบิ่งขา
ก็ใหญ่
อืม
มันยังขามันอัน นั้นนะ ตัวนี้เลี้ยวตัน
แต่เลี้ยงหูอยู่นกตัวนี้
เป็นต่อเนาะ
ครับ
ตัวนี้
คือ
งามนี่ตัวนี้ขี้เป็นกวางโพดนี่ซื้อได้นี่
ประมาณจักเดือนนะครับนกตัวนี้
นกตัวนี้โอ้ยยังพันพ่อ6
ครับ
เดือนทั้ง
อืม
5 เดือน
ห้วยถึงแต่วานเขาใหม่ๆพุ่น คือสิพอประมาณนี้ล่ะ
ก็สิมาเนี่ยเนาะ
อืม ตอนคือว่า
เพราะว่าตามจริงมันก็ต้องปีใหม่จะ6 เดือน
ตอนเฮาอั่น
6 เดือนแต่ว่าตัวนี้ขี้เป็นอันรังเพิงเด้
นั่น
ตะเกียลงซื่อบ่ครับ
ฮะ
ขี่ไปรังผึ้งแม่นบ่ตัวนี้
แม่นขี้รังเพิงน้ำไม้นี่เป็นแถวรังเพิงตั้งกันเลย
อืม
โอ้นกตัวนี้มงคลตัวนี่แม่วะ แต่ว่าผมเบิ่งลายเบิ่งอย่างมันโอ้ แม่นอยู่ ขามันก็ยืดงามนกตัวนี้ใหญ่ หน้าเอิก ตั้งอีก นี่เด้ครับ ตัวนี้ นกสายภูเขาอันตัวนี้
อืม
สายภูเขาจะยุบคู่วัดป้าอัน ทางนี้
วันนี้ตีปีกหักครับเสียดายเนาะ
ผมเป็นหยังต่อได้คือเก่า
โอ้นกงามเลยเนาะ ต่อได้ครับผม
โอ้สุดยอด
เป็นกุ๊กเดียวบ่ครับตัวนี้
กุ๊กเดียวเสียงกลาง
กุ๊กเดียวเสียงกลางหาใหญ่นะครับ โอ้สนับปีกเข้ม
ว่าสิหมานอยู่ได้ตัวนี้ผมว่า
ครับ แต่เอานกดีอยู่ตัวนี้ ยืนสวยครับ ปีกอย่างเดียว
นกที่มีอายุแน่มันจะมีอยู่ ที่เอามาให้เบิ้งแหละมันจะมีนกไม้อยู่2 ตัว ปีหน้ากับฮัตตอน
นี่ก็หมอแก้วด้วยครับตัวนี้
แล้วก็เฮ็ดบ้านแน่รับเหมาก่อสร้างเลยก่อน
พ่อฝึกแล้วครับนี่
มันพอฝึกแล้ว
เออรอแต่มันขึ้นอย่างเดียว
เอาเข้าไป2 เทื่อแล้วเข้าพะเนียดนะ นกตัวนี้บ่แคะเนี่ยตีหางซื้อเลยบ่อยากมาให้หมู่เบิ่ง
อืม ห่วยเกิดเตี้ยมันหมันยังไงนะมันหมันครับ
หมาน เขาว่านกพิการมักหมัน
ครับ
เลยเอาไว้อีตนมัน ถ้าแม่นบ่ฮักนี่
โอ้
ปีกนี่จอดไปแล้ว
เนาะ ป่วยเลยนะครับ
มันก็ยังมันเนาะนี่แหละนกสายภูเขา
สายภูเขาครับ นกสายภูเขาแถวใดเนี่ยครับนี่
สายภูเขาบ้านเฮานี่แหละ
โอ้บ้านเฮานี่ตีนภูนี่ติ
แม่นตีนภูทางวัดป่าบ้านบัวทางภู
อืม
เคยพาตะมนไปต่อที่นั่นอยู่
ยืนรอสวยครับแต่เสียงเดียวปีก ตกนิดนึงครับ
ไปอยู่ว่าซั่น
สิเล่นคู่นี่แหละ แต่นิ้วตีนข้างหนึ่งมันคือ
นะ
เลี้ยวว่า นั่นนะเห็นบ่ นิ้วกลางนี่นิ้วก้อย เออนิ้วก้อย นิ้วก้อยข้างนั้นทางมึงอยู่
บ่เป็นหยังบ่ได้ขาดบ่ได้งอเนาะ
มันป้ายไปจ้ะ
ตัวนี้พะเนียดนี่เฮ็ดขายแม่นบ่ครับตัวนี้
ฮะ
พะเนียดก็เฮ็ดแม่นบ่นี่
พะเนียดบ่ได้เฮ็ดแต่ว่าหมู่มาขอแบ่งกับ
อ
ปันกันืไปจังซี่นะ
ม อ๋อเสียงดีทั้งนั้นเลยครับ